สวัสดีพี่น้องสวัสดีเบิร์ตสุขูทุกคน้อง,องมือนี้เขาสีลงทงเนาะคุณนะทงทงเขากลืนพักันพักนกลืนกับปูนะเดี๋ยวขอสิไปแบบไปเบิรงนะว่าเขาได้ไลน์ได้หน่อยใช่ไหมล่ะกันเดี๋ยวขอกระซิแบบลองยิบมาจากโตัวสองตัวนะเพื่อมาแบบซีฟู้ดเห็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบกินแบบปูดองนะเออกระซิแบบนั้นแหละไปเบิรงกันเลยปะตอนนี้เขาก็ลงมาเป็นทีมหออแล้วเนาะเดี๋ยวเขาก็สิพาพี่น้องไปเบิรงเนาะว่าเพิ่นได้แต่โตัวสองตัวท่าโตัวชี่้ตัะหัวโตกตัวเจี๊ยตัวแบตโต เออบันสุดที่ใดจากตัวนะเดี๋ยวเบิ่งย่างย่างเป็นแบบย่างซองเลยนะย่างห้างเบิ่งเด็กตัวเลยกระปูนะใส่เลยนี่ไงนี่ไงได้โอ้มีเขียดตะโมเขียดเงี้ยงเลยกะกระปูกนเออนี่พุ๊นี่กระปูกลายเต๋อจ้ะอืมนี่แหละที่ไม้ตาเนาะเอานนี้เอาใส่นีที่เบิ่งกระปูกเอ๊นี่ว้าว ได้มาบางทีสดร้อนๆเนาะใส่ของนี่เดี๋ยว <c oughs> <c oughs> ไปเ,ปเอาไปบงคุต่อไปอีกเนาะเอาไนที่ไดไ,ได้หน่อยสำไ,ได้เ,าาเดี๋ยวก็ได้สกไปเห็ดซีฟู้ดกินเนาะมาสิกิกนปรธรรมดาว่าจีจำดองเนาะ <c oughs> <c oughs> โอ้ยเกินนะจังนอนนะโอ้โยจแอกเสียงนยังดิไปอ่าเดียวเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวะเอาผกคืนี่น <c oughs> เออถือเอาไปนี่เอาใส่เลยให้เบิกเนี Shit, ่บอให้เบิกเนี่บอให้เข่าน้ำดอกคนบอกอัะโอ้ได้กบได้กบได้กรบฮะเห็นหรอนี่กบนี่กระปูกระปูไม่ค่อยร้ายนะเจอกะเ็นทีไม้ตายอีกแล้วนั่นแหละเนาะเดี๋ยวเัากัน ีย่างเลาะเบิ้งเพิ่งคนจังน้อยเนาะเดี๋ยวเฮากันแบบซีเรไลต์โตในเฮากันแบบลักร้อยมือจีนนะเนาะต่อนะหลังจากที่เฮาย่างไปยังมาเท่านี้เนาะเฮาก็ได้ยินข่าวว่ามีฮูกระป๋อมเนาะบอลแมนเท่บอลแมนเท่กับจังเบิ้งเลยยืมในมาังค์กรเดี๋ยวนาสีลองแง่บิงเขาว่าคูกระป๋อมคูกระป๋อมกระป๋อมจงใจกระป๋อมมันหิวมันลโไปอยู่คูกระป๋อมกระป๋อมมิลิ เลนคอดีกับหู้กระป๋อมอีลี่หู้กระป๋อมอีลี่พ้สรุปออกมาแล้วแมนฮู้กระป๋อมมาสั่นอันนี้มีแมนฮู้ยังเลยเนี่ยยังเข้าเข้าจะรอสิเทสโอ้ยสมัครีกันจับมือกันเนี่ย ในระวังในระวังที่เขาก้นกันเนะาะกับสิเดเไปนั่งเศร้าเมื่อยเนาะถาเป็นการถาเนาะว่าเออเขาจะกล่นได้ไล่ได้น้อยสำได้เนาะเออเอากังสิกๆเอาเบิร์ดจีเออเป็นเออผูช่วมดีๆนะเราจะเป็นต้องก้นนะจะปากดังเขาจะให้หัวจ <c> ะ <oughs> ห,หานังหานังให้หายังรอตอนนอ่อเนาะกับแบบพามีน้องสมท ong เนาะเออเบิร์ดวิวท o n เนาะเออมันจะเป็นอย่างว่านี่เนาะทรงทรงตรงแถวนี้ก็สิเป็นอย่างว่านี่เออเดี๋ย้สิเหลียวออกบ่อยกล้องจับหนาเด้อ เออเดนบมาวิวพ่นบ่ค่อยตกเลยก็เลยหยาก็เลยเฮียงนะสิเข้าใจกันดีเนาะว่าย้มแหล่งเนาะแย้มแหล่งพ่นบ่ตกมันสิเป็นแล้วนี่โอ้ยเล่าเป็สารัลอะไรวะโอ้ยสำนันแหละเดี๋ยวเขาจะพาพี่น้องเออรอจังน่อนแล้วเขาจะมายิบกระปูเมื่อปนกี่ดอกเออเมื่อปนเอาเมื่อจีเมื่อขวเมื่อเออแล้วนะเออแต่สิกิดนะแต่สูตรไทยชุนมันเนาะสำนันแหละ เมื่อยเนาะเวลาทำเสียงนี่ก็โอ้มันแอกเกินไปบ้างเฮ้ยเมื่อยเนาะที่เสียงนี่ก็ได้แต่จีรุณสิขาดตอาตัวเลยเมื่อยน้ำมันเมื่อยน้ำมันนี่แหละเออกระเบื้องวิ่อีกต่อเนาะเออเดี๋ยวเราจะ่ายวิวงไปเบิ้องนอกมันเปลี่ยนจากเตะโดไปเบื้กันเลยไป อย่าเบิ่งลายเบิง่งชำนันแล้วเฮ้ย <ph ys> นี่กะนปิดเวร่าหึงเติบแล้วเนะ <c oughs> ะาะเดี๋ยวเขาจะเสียไปไป็ดกะครูขนาวันเป็นอะไรแล้วได้หน่อยได้หน่อยแต่ไม่ได้ไดนเนาะเขาก็จะไปเอาไปยิงว่าจะไปครัวไปครัวไปแกงไปแล้วแต่ละนันแบบ <c oughs> <c oughs> ยังเบิ่งกันเลยไประวัง <c oughs> ที่เขาทายอยู่ก่ามาเห็นพวกซุ้มนุ่มกันเนาะ <c oughs> เขาก็เลยพาพี่น้องมาซุ้มนุ่มกันเห็นยังเนาะเออมมันเจ้า <laughs> ชุม่มาจับกันจุ่มจุมนุ่มยังนะเอาจุ่มนุ่มยังกันส <c oughs> งสัยผดต่อผ <c oughs> ีป่าออกกลับมา Oh no ควดยังเลยบ <c oughs> ้านควดยังควดยังฮะทำควดยังกันนะฮะฮะเฮ้ยยศอย่าอย่าเข้ามานะให้หัวนะอะไรทำไมมันมีแต่หัวเนี่ยเป็นยังเลยเออยจ้ายังเลยโอ้หนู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  หลังหลังจากการได้สำรวจบ้างน้อยหนึ่งเนาะได้พบปรากฏว่าพวกข้าเจ้าพากันควดำหู้นู้กันเนาะเดี๋ยวเฮัลสิบสอข้าเจ้าดอสิบสอโคนดีกว่าเนาะบลมมันก็แห้งซึ่งระเกินเนาะตอนะไรลมมันแห้งเนาะพี่น้องเนาะอาชีิมีเสียงล่มบางบางช่วงบางข้าวกะกระสิบเป็ดไปได้เนาะแต่ว่ามันกอาิบพมีเนาะเพราะว่ามีแนวบางลมเนาะ บังเกอร์ะนะจิ๋าสั่นก็ได้เนาะเฮ้ยอะไรการคูดกับดำเนินการไปได้ด้วยดีเนาะเดี๋ยวข้ามมาซองด้วยจากตัวสีตัวห้าตัวตัวนั่นได้กบเป็นสองตัวนะบัดนี้เนาะเด็กกบเป็นสองตัวว่างานน้ำมาซองมึงได้กบตัวหนึ่งบัดนี้มาซองมึงเดี็กกบสองตัวแล้วเนาะเถ้ามาซองมึงจะนานจีบอะไรเขียดสะบ้เนาะบัดนี้เนาะอ่อะอะอะมามันอยู่พูกนี้เดี๋ยวไปซองมึงอ่าพูดเนาะอ่า นั่งนั่งนั่นอีกเนาะเดี๋ยวเขาจะไปซองมึงเล่าอีกว่าเราจะไปญี่ปุเนาะเฮ้ยเมื่อยแล้วแตาเดีล้วก็มาหอดเป็นทีจะพอยนอนนะเขาจะเห็นนะของเราหนาหนาจินัดนวงอยู่เนาะบพว่านักกิ่ดีเนือหนักกระปูนักยังเขากับบูนเนาะก็ต้องไขรเบิ่งเนาะว้าวมันยันเพระแท่นนี่ว้าวดิโอ้ได้ไรกูเก่าอยู่ได้บปันได้กูเก่าอยู่บ่ก็ได้กูเก่าอยู่ในหนึ่งเนาะหลังจากกันเบิ่งแล้วหลังจากกันเบิ่งแล้วมาจะเราเก็บแล้วก็กระปูนีบดัเฮ้ยว้าไป ปอลลงไปกระปูนีบดังมล้ตายออกับไล่เติมพี่นองเด้งกับเอ่อที่ได้เก็บไปจีแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาอันอันสมสมควรแล้วเนาะเอาได้หิวคลองแรกแล้วตอนนี้ไปจังหวะที่เทาหิวแล้เทาก็พาของล่มเนาะ เขาได้มาเอาของขึ <polarization> ้นแล้ว <inequ> พ <iah> ูนของเขามาลักกันอยู่เล่นเที่ยวของอาของข้าเนาะของข้าตัวเองลมเนาะก็เลยลมทับพังตัวเองอย่านี้เขากอะไรลักของไปแล้วก็อ่าจะไปกินอ่าปิ้่งกระปูกระยังกระเตี้ยวจัทีไปเบิ่งตอนนั้นกันเลยนะเดี๋ยวตอนนี้เขาเบาไวแล้วเ้าวสึกว่าเาเมื่อยแล้วนะตอนนี้เขาก็มาเขาเทิ่ยวไปที่เรื่อยๆนะตอนนี้เขาก็จะมากินแบบกระปูให้เบิ่งนะแบบ นี่เดยกระปูที่เฮากลนมาเนี่ยโมเวนเนี่นี่สีลองกินกระปูดิบเบิ้งเนาะว่ามันชีป็นอะไรๆแล้วก็สีลองกินกับ,บ,บ,อ,อ,กอ,กกบอ่าคืเอเฮาวอา้ละน้ำจิ้มนะพุทพูดซีฟูด้ดว่าซะซีร้องกินเบิ้งนะโอ้ยเรีเอาบัวมายาบักผักคุยอันนี้เป็นทั้งด้านท้องกระปูดิบเนาะเาีรลองซีเบนกระปูดิบมันชีมีน้ำมันเห็นปะ น้ำมันนะลแล้วเดี๋ยวซิมพักก่อน <c oughs> เป็นรสชาติที่แปลกใหม่นะ <c oughs> ปกติเราจะเอาไปกินกับตำน้องใบสมหรือว่าจำพวกแบบยั้งลายลายแล้วแต่ผู้ได้กินน,นะแบบ คอยข้างแรกเนี่ยจิเอามากินกับเออ่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วบบมันกน็เออเข้ากันดีไปกันได้ดีนะตัวนี้ไม่ใช่ออกมันๆแล้วก็พวกน้ำจิ้มนี่ก็สีซัดข้าวได้ดีนะ <c oughs> โอ้ยมีสาระซื้อมาสัตกเยอะอะไรกินมาสักขมุกขมันอ,อย่างเด็ด

ไปกันได้ดีนะโอ้กำเรียงอยู่ออกมันมันเนาะมันม okay. ันนะครับความข้าวของกระปสิปกติมันจะไม่กินกระปุกินกระปุสิหายไปเลยพอมันมันสิแบบเม็กินหมากนาวแล้วก็ความเผ็ดความเผ็ดกบเกินไปเลยโอเคนี่นี่พี่น้าของแถมของแถมมาสัตว์ คำเขาจำบ้าจำบ้จำบานเนาะ quả bởi lại Tần bạc bây giờ bỏ ạ Nát Ủa xẹp Tôi này tôi súp nữa Tôi súp lên Tôi súp Ui Tôi nghe nằm ăn bỏ lai vào Bị tè nè, Bên thay mặn bằng si ha.

สาดเือน้ำมันโอ้ยน้ำมันเฮียไปเลยร่องไปเฮ็ดกินเบิงนะเฮ <c oughs> ากะอันนี้กันตัวชอบกินเบิงแบบกินดิบกับซีฟู้ดเบิงนะวนันเป็นนะครับอืมไปกันได้ดีครับเขากขอลาไปก่อนเนาะครัอย่าลืมพาคกณติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นเป็นกำลังใจกคลิปต่อไปเนาะ <c oughs> ไปไปพี่น้องไป